สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอก เราขึ้นเขามาดูเห็ดเผาะนะคะ ก็ไม่ค่อยเห็นมีค่ะ กำลังเห็นนะคะนี่ กำลังเห็นไอ้ นี่ไง ขนาดฝนตกแรงขนาดนี้นะคะ นี่กำลัง แก่หรือยังนี่ นี่อ่อนอยู่นะคะนี่ได้ละ สอง ขอขุดดูก่อนค่ะ นี่ไง นี่นะคะ เพิ่งโผล่นี่โอ้ขาวอยู่ อันนี้ใช่ไหมนี่ไง นี่นี่ อันนี้เก๋แล้วมั้งคะอันนี้ นี่ ได้แล้วกี่ดอก เอาไปคั่วกินเนาะ นี่ อันนี้ยังอ่อนอยู่ นี่ โอ้พอนิ่มเหยียบไม้หักละ ส่องดูอีกที โอ้นี่ไง นี่ค่ะได้แล้ว หมดหรือยังนี่ นี่ค่ะเจออีกแล้ว เยอะอยู่นะนี่ โอ้พอได้นี่นี่นี่ โอ้โคกตรงไหน นี่ ถ้าโคกคนหาแล้วก็ไม่ค่อยจะมี อันนี้ใช่หรือเปล่านะคะนี่ ด้านในนี่ใช่ใช่ นี่ ได้แล้ว อืม โอ้โหได้เยอะอยู่นะนี่ งามมาก โอ้เจออีกแล้วนี่ ตรงนี้ก็มีค่ะ นี่ เดี๋ยวรื้อไม้ออกก่อน นี่เห็นเห็ดแล้วก็ต้องเอาออกแล้วนี่ โอ้หลายดอกอยู่ หลายดอกหลายดอกนี่ไงนี่ไง นี่ เดี๋ยวขอเก็บก่อน นี่ อันนี้ใช่หมดเลยนะคะนี่ นี่ นี่ ก็อันนี้โอ้หญ้ารกมาก เผื่อแป๊บเดียวนะพ่อนิ่มหญ้ารกมากเลย จะท่วมแล้ว จะท่วมหลังช้างละหญ้า เออได้แล้วค่ะ นี่ไง สี่ ห้าหก เจ็ดนี่ อันนี้แปด โอ้โห นี่ค่ะ นี่ไหนอีกคนหนึ่งว่าอุ้ยนี่บ่ โอ้พอได้นะคะนี่ พอได้เก็บอยู่นะนี่ โอ้นี่ สอง มาอีกล่ะ เลาะดูก่อนค่ะ โอ้นี่ไง โอ้ออกตามไฟไหม้นะคะนี่ นี่ ใช้มือเลย มาตรฐาน นี่ อันนี้เดี๋ยวขอหยิกดูก่อนก็อ่อนอยู่ค่ะ น้อยๆอยู่นี่ โอ้อันนี้ไม่โตเลยนะนี่ โผล่นิดเดียวค่ะนี่ โอ้อันนี้ใช่ไหมนี่ โอ้ กำลังออก นี่ค่ะทุกคน มันโผล่เนาะ นี่ ว้าว มาแล้วก็ต้องหาให้คุ้มเลย นี่ หมดหรือยัง โอ้โหโอ้โห อุ้ยตามไป ตามไปเป็นสายเลยนี่ เป็นสายเลยนะพ่อ นี่ไง ทิ้งเลยได้กระเป๋า เห็นเห็ดแล้วทิ้งกระเป๋าเลยนะคะ คนนี่ไง โอ้ อุ้ยอ่อนอยู่นะคะนี่เราต้องหาให้ทั่วเลยแหละ นี่ อุ้ยนี่ไงบาด คือมาคักเถอะละนี่ มันมันนั่นเนาะดินมันอันนั่น น้ำมันเซาะมันก็เลยเจอ โอ้ย โอ้ยสุดหมาน รีบเก็บดีกว่าปาด คักจังเลยอันนี้นะ โอ้โหเป็นกรอบเป็นกรอบเลย นี่ไงโอ้ยอยู่ในตะกร้านี่ก็มี นี่ค่ะ โอ้โห นี่ นี่นี่ โอ้ อันนี้ก็ใช่แล้วนี่ หมานมากเลยเช้านี้นี่ ฝนตกเมื่อคืนนะคะก็เลยมา เลาะสำรวจดู หมดหรือยังคะนี่ โอ้ยังไม่หมดนะนู่น โอ้ ไปเรื่อยๆนี่ตามพุ่มตามอันนี้นี่ ตามป่าพริกนี่ โอ้โห นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหหมดหรือยัง ได้กี่ดอกนี่ สามสี่ดอกค่ะนี่ เก็บใส่เรื่อยๆนี่ค่ะพ่อนิ่มก็เก็บอยู่ พอได้นะคะนี่ แถวนี้นี่โอ้ถือว่าออกอยู่นะ มันโผล่เนาะถ้างั้นก็ไม่เจอนะคะนี่ น้ำเซาะ โอ้ เป็นกำเลยเอาที่เดียว เออไหนพ่อ โอ้ยอ่อนมากเลยนะนี่เออ นี่นะคะอุ้ยนี่ค่ะ เอฟ ซี โอ้แปลนแล้วนี่นี่ไงนี่ไง แปลนมันก็คือผูนะคะนี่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  โอ้ยได้อยู่พ่อนิ่ม นี่ฮะ โอ้ลายอยู่บ่ หลายโอเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแถวนี้ก่อนค่ะนี่ ว้ายมีแต่ดอก โตโตเลยค่ะนี่ ดอกโตโตเลย พ่อนี่บอกว่าทางนู้นก็เจออยู่นะ พอได้นะคะนี่ แล้วก็หาเก็บเอาเลยแล้วนี่ แถวไหนบ้าง แถวนี้ยังมีไหมนี่ แล้วก็หาเรื่อยๆนี่ไงอุ้ย อุ้ยเม็ดโตจังเลยค่ะนี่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  เม็ดใหญ่ มันเริ่มเทิมเลย นี่ นู่นนะคะพ่อนิ่ม เห็นว่าได้อยู่นะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปก็ขอสวัสดีค่ะ